ครับก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูนะครับเครื่องนะครับ ตัดหญ้าสองจังหวะเนาะนะครับ บล็อกนะครับบล็อก สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งวันนี้มีอะไรนะครับวันนี้ก็ มีอาการนะครับ ลูกสูบติดนะครับ ลูกสูบติดแหวนหักนะครับปืนข้างข้อแตกครับเกิดจาก การใช้ออโต้ลูปนะครับ น้อยเกินไปเนาะใส่ออโต้ลูปน้อยนะครับผสมน้อยนะครับ ก็คุณลูกค้านะครับ บอกมาว่าเครื่องเครื่องนี้นะครับมีอายุใช้งานสามปีแล้วนะครับ แกจะใช้ การซื้อน้ำมันจากร้านค้าเนี่ยจะใส่ขวดแบบนี้นะครับ เต็มขวดนี้ก็ประมาณสามสิบ สามสิบห้าบาทเนาะนะครับ ก็จะใช้ ซื้อมาใช้นะครับใส่ทีละ ทีละขวดแล้วก็ไปตัดนะครับแกแกใช้ ไม่เยอะนะครับเครื่องแบบนี้เครื่องนี้นะครับ ก็ หน้าฝนก็ใช้ทีนะครับก็แกบอกว่า เติมขวดนี้ขวดหนึ่งแล้วก็ ผสมสองทีนะครับไม่ถึง ไม่ถึงฝานะครับแกบอกงั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับอ่า อ่าเป็นการผสม ที่อ่า ถือว่าบางนะครับบางน้อยนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับใช้ได้นะครับ อ่าเนี่ยใช้แกใช้มาสามปีแล้วนะครับ แต่ว่าผลที่จะตามมาก็คืออ่าเขาจะเป็นการ อาการเขาจะสะสมเนาะนะครับ ถ้าเกิดอยู่ดีๆอ่ะนะครับ เครื่องออโต้ลูปแห้งอ่าหรือว่าลืมเติมลืมเติมเลยนะครับ หรือว่าแบบ แบบลืมเติมชั่วขณะเลยนะครั้งหนึ่งเลยนะครับเครื่องจะจะมีปัญหาแค่ตรงนี้นะครับ ตรงเสื้อสูบแล้วก็ ลูกสูบแค่นี้เองนะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนแค่ตรงนี้มันก็มันก็หายเนาะนะครับแต่ว่า ถ้าถ้าเป็นเครื่องประเภทแบบว่าเติมเติมขาด ออโต้ลูปขาดสะสมนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย อา อาการมันจะสะสม ซึ่งจะทำให้นะครับลูกปืนข้างคอแตกนะครับ อ่า อ่าพวกลูกปืนปลายก้านลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ พวกนี้นะครับ เนี่ยแตกเสียหายนะครับ หมดเลยนะครับ อ่าซึ่งมันจะเขาเขาเรียกว่าการสะสมระยะยาวเนาะนะครับเนี่ยครับปกติ ขาดออโต้ลูปอะแป๊บเดียวไม่แตกเนาะนะครับ อันนี้ขาดนานนะครับ แบบ ขาดนิดๆแล้วนานอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดผลเสียระยะยาวเนาะแต่ อยากจะบอกว่าเครื่องพวกนี้มันมันทนมากนะครับถ้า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 ไม่ขาดออโต้ลูปอะนะครับ ถ้าเติมออโต้ลูปแบบว่า สม่ำเสมอนะที่จริงขวดเนี้ยนะครับ ออโต้ลูปอะควรจะเติมสัก ฝาครึ่งนะครับฝาครึ่งถึงถึงสองฝานะครับ อ่า หรือว่าถังถังนี้นะครับนี่ ถังน้ำมันของเขาจะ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 ใหญ่นะครับรุ่นนี้จะใหญ่ อ่าเต็มเต็มเต็มถังเนี้ย ต้องอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่าสองฝานะครับสองฝาหรือสองฝาครึ่งนะครับ อ่าเราเราสามารถลดหลั่นลดหลั่นกันได้นะนะครับ แล้วก็ มันขึ้นอยู่ที่ยี่ห้อนะฝาเล็กฝาใหญ่ด้วยเนาะนะครับ อ่า มันก็จะเอายี่ห้อมาอ้างก็ไม่ได้เนาะนะครับ ก็ก็ต้องดูกันนะครับ ฝาเล็กก็ใส่สองฝานะครับ ฝาใหญ่ก็ฝาหนึ่งฝาครึ่งอะไรเงี้ยครับ อ่า เนี่ยนะครับ ก็สรุปว่านะครับ เจ้าเจ้าของนะครับ ท่านเจ้าของก็ ไม่ซ่อมนะครับ ไม่ซ่อมก็เลย สั่งเครื่องนะครับ สั่งเครื่องลูกใหม่มาเลยนะครับ อ่า ก็ยังไม่ถึงเนาะนะครับ เครื่องลูกใหม่ก็ มันก็มีหลายราคาเนาะนะครับ จะมาถ่าย มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็น วิทยาทานเนาะนะครับ การเติมออโต้ลูปนะครับ อ่า สังเกตไม่ยากเลยนะครับ ถ้าออโต้ลูปถึงอ่ะนะครับ มันจะมีควันออกนิดๆนะครับ เติมเติมให้มีควันอ่ะ ควันออกนิดๆนะครับ จะจะดีนะครับ ถ้าควันเยอะไปอ่ะแสดงว่าหนาไป หนาไปแล้วก็สตาร์ทติดยากนะครับ สตาร์ทติดยากแล้วก็ เร่งไม่ค่อยขึ้นเนาะนะครับ แล้วก็เติมพอดีพอดีนะครับ แต่ว่า อย่าให้ขาดนะครับ ก็คือดูดูควันก็รู้อะนะครับ ถ้าควันออกนิดๆนะโอเคนะครับ ออกแบบว่า เห็นควันนะครับ ถ้าไม่เห็นนี่ก็คือบางนะ บางแล้วก็ต้องค่อย เติมนะครับ หลักๆก็คือเนี่ย เต็มถังเนี้ย สองฝานะครับ อย่าให้ขาดสองฝานะครับ ขวดนี้นะครับ อย่าให้ขาด ฝาหนึ่งถึงฝาครึ่งเนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาสั้นๆเนาะ ผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะนะครับ สวัสดีครับ